สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพรอุ่ยพาข้าววันนี้มากินข้าวจ้าเพื่อนๆจ๋ากินข้าวกับ กับห่อหมก หน่อไม้จ้ะห่อหมกหน่อไม้ใส่ไก่นะคะวันนี้ ฟ้าลงฝนฝนตกนะคะวันนี้เนาะจ้ะมาทานข้าวกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าอากาศเป็นอย่างไรบ้างเนาะทางบ้านเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามี มีมะม่วงแล้วก็มีมะละกอนะคะเพื่อนๆจ๋า มะม่วงแล้วมะละกอสุกเนาะจ้ะมีผักสลัดมีข้าวกล้องนะจ๊ะ ก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องธนพรอุ่ยพาข้าวเด้อจ้า ได้ยังกินกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าทางบ้านเนาะจ้ามานะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันบ่เบาหลายเนาะจ้ามื้อนี้หิวข้าวอีกแล้วเนาะจ้าเลยเวลาคือเก่าเนาะจ้าหิวข้าว มาแซ่บๆนำกันมีผักสลัดนำด้วยจ้าพี่น้อง โอ้ยใส่หอดพริกอะ พริกขี้หนูสวนจ้ะพี่น้องเบิ่ง โอ้หลายค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวน ไก่ ใส่ไก่นะคะวันนี้ ห่อหมกหน่อไม้ใส่ไก่ วันนี้กินกับข้าว ข้าวสวยนะจ๊ะ ข้าวเหนียวก็แซ่บเนาะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บห่อหมกข้าวมีใหญ่ไปเลย อืม เลิศค่ะพี่น้อง ทำเองกินเอง เอาแซ่บไหม แซ่บค่ะ อุ้ยไก่ ฝน ฝนตก ได้ยินเสียง ขอโทษขออภัยเด้อใจยินเสียงฝ่านะจ๊ะ ฝนตกเด้อจ้ะ อากาศเย็นวันนี้ อากาศเย็นลมเย็น วันนี้ทานข้าวตอนฝนตก ขอโทษขออภัยด้วยจากเสียงเข่านิดนึงเนาะฝนตกฝนนั้นฟ้าห้อง ฟ้าลง อร่อยอร่อยเลย จ้ะ ห่อหมกหน่อไม้ แซ่บ วันนี้อากาศครึ้มตั้งแต่เช้า ฝนตกตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ยังไม่หยุดนะคะเพื่อน ไม่ตกแรงเท่าไรจะมีเสียงฟ้านะจ๊ะ ขอโทษขออภัยด้วย นอกจาก อาจจะแซ่บเหมือนกัน ใส่ใบยอด้วยนะคะ ใบยอ ใบยอ บ่เว้าหลายเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บ ทำเองกินเองจ้ะห่อหมก ทำเองนะคะ ทำเอง แซ่บเลย คำใหญ่ คำใหญ่ไปรสเนาะ ใบโย แซ่บๆพี่น้อง เสียงฟ้าร้องแรงเลย ฟ้าร้อง คำใหญ่ๆไปเลย แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ หมดเลย มีผลไม้นะคะ เราจะมาทำ เห็ดทอนเนาะ มะม่วง มะม่วงกับมะละกอ มาจะแซ่บน้ำกันจ้ะนั่นแหละ อืม ตัดเลี่ยนจ้ะทุกคน มะละกอก็เป็น มันดีดีต่อลำไส้นะคะเพื่อนจ๋าระบาย ดีดีต่อระบบเนาะจ้ะ อร่อย ดีต่อสุขภาพ มะม่วง อันนี้มะม่วงแก้วนะคะ หวานหวานมะม่วงแก้ว หวานมาก สุดยอด มะม่วงหวานมาก สุดฟิน หวานจริง มะม่วงแต่ละ ไม่เหมือนกันเนาะจ้ะสายพันธุ์ หวานสุกแล้วหวานไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าหวานจากธรรมชาติ ทุกอย่าง มะม่วงมะละกอ หวานมาก ฟินอ่ะ อืม อืม หวานเจี๊ยบ หวานชื่นใจ มันใจ อืม สุดยอดจ้ะวันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษขออภัยนะคะ พูดไม่